ไม่รู้จะเรียนอะไร ปีนี้ฉันจะทำอะไรดี จบมาแล้วฉันจะมีงานทำหรือเปล่า ควรจะแต่งงานเมื่อไหร่ดี ทำงานแล้วเบื่องานไม่รู้จะทำยังไงดี ไหนๆก็อยู่มานานแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็เกษียณ เกษียณแล้วไม่รู้จะทำยังไง ไม่รู้จะอยู่ยังไง เงินจะพอใช้หรือเปล่า ครับ อันนี้เป็นปัญหาสำคัญนะครับ แล้วก็ปัญหาใหญ่ของคนในยุคปัจจุบันนะครับ เยอะแยะมากมายเลย อันนี้เกิดได้กับทุกเพศทุกวัยเลย นั่นก็คือว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้มีเป้าหมายในชีวิตตัวเองนะครับทำไมผมถึงวันนี้ผมถึงพูดเรื่องประเด็นเป้าหมายในชีวิตนะครับ เพราะว่าหลังที่ผมสอนหรือว่าแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนไปหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็มีเพื่อนๆนะครับมาถามกันหลายคนเลยว่าเขาอาจจะลงทุนอะไรดีเขาสนใจมากเลย ไม่ว่าจะเป็นกองทุนประกันชีวิตหรือหุ้นนะครับ แต่พอผมถามกลับว่าคุณมีเป้าหมายในการลงทุนอย่างไร เขาตอบไม่ได้เขาบอกอย่างเดียวว่าอยากรวยนะครับ คือต้องบอกอย่างนี้ก่อนนะครับ เอาจริงๆเลยทุกคนก็อยากรวยกันนะครับ ผมก็อยากรวยนะครับ แต่ว่าต้องบอกงี้ว่าคำว่าเป้าหมายการเงินกับเป้าหมายชีวิต มันจะเป็นอะไรที่สอดคล้องกันโดยที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นการที่คุณจะตั้งเป้าหมายทางการเงินได้นั้น คุณจะต้องมีเป้าหมายในชีวิตเสียก่อน นะครับ เหมือนที่เราเคยได้ยินคำว่าทุกคนต้องการมีอิสรภาพทางการเงินนะครับ อิสรภาพทางการเงินคืออะไร อิสรภาพทางการเงินก็คือ รวย ใช่แหละครับ นิยามมันดู กว้างไปหรือเปล่ารวยแล้วยังไงเป็นคนรวยแล้วเอาไปทำอะไร ก็ยังไม่รู้เลยว่าตัวเองรวยแล้วไปทำอะไรนะครับ อิสรภาพทางการเงินคือการที่เราสามารถใช้ชีวิตอยู่ในปัจจุบันอยู่ในอนาคตได้โดยที่ไม่ต้องกังวลเรื่องเงินเลย ซึ่งอาจจะไม่มีตังล้นฟ้าเป็นหมื่นเป็นพันล้านก็ได้ แล้วอิสรภาพทางการเงินเนี่ยแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน บางคนอาจจะยังต้องทำงานอยู่ แต่ว่าไม่ต้องกังวลเรื่องงานมีความสุขกับการทำงานนะครับ คนที่ไม่มีอิสรภาพทางการเงิน คือจำเป็นต้องทำงานในสิ่งที่ตัวเองไม่อยากทำเกิดความทุกข์เกิดความเครียดเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวกับเพื่อนร่วมงานต่างๆนะครับแล้วก็เงินไม่พอใช้ด้วยส่งผลอันนั้นก็คือว่าทำให้ตัวเองเนี่ยมีความยึดติดคือต้องการมีเงินอยากได้เงินแล้วยังต้องมีเงินอยู่ แต่ว่าก็ไม่มีความสุข อันนี้ถือว่าไม่ใช่อิสรภาพทางการเงินนะครับเพราะฉะนั้นการที่คุณจะทำการวางแผนการลงทุน ไม่ว่าจะเป็นวางแผนลงทุนเวลากับชีวิตของคุณเอง กับครอบครัวแต่งงานกับใครสักคนนึงก็คือแต่งงานโดยการเอาชีวิตของเราเนี่ยไปร่วมในการเป็น partner กับใครสักคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเราต้องการเอาเงินไปลงทุนในสินทรัพย์ในทรัพย์สินต่างๆเนี่ยเราต้องมีเป้า หมายในชีวิตเราก่อนเพื่อจะไป map ได้นะครับ ทีนี้ผมจะแนะนำอย่างนี้ครับ โดยทั่วไปเนี่ยการแบ่งเป้าหมายในชีวิตเราจะแบ่งเป็น 3 แบบ 3 ระยะนะครับ ระยะแรกก็คือระยะสั้น ระยะกลางแล้วก็ระยะยาวคำว่าระยะสั้นคือเป็นการวางแผนที่ใช้ระยะเวลาไม่เกิน 1 ปี ใช้เงินไม่เยอะนะครับ เห็นไหมครับ แล้วทำให้เรามีความสุขในช่วงสั้นๆได้ เช่น ความสุขในการวางแผนชีวิตของเราในเบื้องต้นก็คือไม่เกิน1ปีคือเรากะว่าทุกวันหยุดเราจะไปเดินห้างทุกวันหยุดยาวเราจะพาครอบครัวหรือตัวเราเองไปเที่ยวในประเทศไทยเที่ยวทะเลสวยๆพักรีสอร์ทสบายๆนะครับกับมีเงินเพียงพอใช้ในแต่ละเดือนแต่ละวันนะครับอันนี้คือเป้าหมายในชีวิตระยะสั้นมันจะโยงไปถึงเป้าหมายทางการเงินระยะสั้นด้วยเช่นว่าเรารู้แล้วว่าเป้าหมายชีวิตเราเป็นแบบนี้เราจะต้องหาเงินแต่ละเดือนเนี่ยเท่าไหร่ แล้วเก็บเท่าไหร่ แล้วแบ่งเงินไปลงทุนในระยะสั้นๆระยะกลางระยะยาวเนี่ยเท่าไหร่นะครับเห็นไหมครับเป้าหมายระยะยาวคือเป้าหมาย เล็กๆสั้นๆหรือเป้าหมายสั้นๆของเราคือเราอาจจะต้องการลดความอ้วนทำให้เราจะต้องไปซื้อหม้อทอดไร้น้ำมัน นะครับเราก็ คำนวณเลยว่าเงินในเดือนนี้เนี่ยเรามีเงินเหลือเท่าไหร่จากการที่เก็บตรงนี้เราก็ไปซื้อหม้อทอดไร้น้ำมันได้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับเป้าหมายชีวิตระยะสั้นเกี่ยวกับเป้าหมายการเงินระยะสั้นด้วยต่อมาเป้าหมายระยะกลางเขาบอกว่าจะมีระยะเวลาอยู่ที่ 1-5 ปีนะครับก็คือว่าเป็นการวางแผนที่ใช้เงินมากขึ้นมาหน่อยนึงโดยอย่างเช่นเป้าหมายการแต่งงานนะครับอันนี้ไม่ใช่ความรักนะครับคือแต่งงานแล้วว่าเราคบกับแฟนมาแล้วในช่วง 1-5 ปีเนี่ยเราจะเริ่มแต่งงานจะต้องมีเงินมีทองเท่าไหร่เตรียมไว้เท่าไหร่ จะซื้อรถนะครับจะผ่อนรถจะเก็บเงินดาวน์รถนะครับจะเก็บเงินดาวน์บ้านซึ่งการดาวน์บ้านเนี่ยมันจะเป็นเป้าหมายระยะยาวในลำดับต่อไปแต่ว่าเรื่องเงินดาวน์เนี่ยก็เป็นเป้าหมายระยะกลางได้เหมือนกันนะครับหรือต้องการจะไปโรงเรียนภาษาเพิ่มต้องการจะเรียนต่อโทต้องการจะส่งลูกเรียนนะครับพอเราได้เป้าหมายระยะกลางแล้วนะครับเงินจากก้อนแรกที่เราทำงานแต่ละเดือนหรืออินคัมอื่นๆเนี่ยเราจะรู้เลยว่าการที่เราเก็บเงินออมมันจะต้องมีปริมาณมากขึ้นมาประมาณไหนนะครับเวลาที่เราหาได้มาแต่ละเดือนนะครับจากเดิมเนี่ยเราตอบสนองนี้เป้าหมายระยะสั้นไปแล้วว่าทุกเดือนเราต้องไปเดินห้างไปช้อปปิ้ง หรือทุกวันหยุดต่อปีเราจะต้องไปเที่ยวในประเทศไทยเป้าหมายระยะกลางอาจจะปรับขึ้นมาไปเที่ยวในต่างประเทศนะครับ5ปีไปเที่ยวต่างประเทศทีนึงนะครับก็สามารถที่จะทำได้เนี่ยเราจะเริ่มรู้แล้วว่าเราจะต้องมีเงินไปต่างประเทศเท่าไหร่มันจะทำให้เวลาเราเก็บ ออมเนี่ยเราจะเริ่มรู้เงินออมของเราเนี่ย1แบ่งไปลงในสินทรัพย์ส่วนตัว2เก็บไว้ไปเที่ยวต่างประเทศกับดาวน์รถซื้อบ้านแต่งงานนะครับ3คือเอาไปลงในสินทรัพย์ที่เป็นอนาคตในตอนเกษียณนะครับส่วนเป้าหมายสุดท้ายคือเป้าหมายที่เป็นระยะยาวอันนี้คือ ความยาวความสั้นเนี่ยมันแล้วแต่แต่ละคนนะครับอย่างเช่นถ้าเป็นเราเป็นนักเรียนเวลาเราวางเป้าหมายระยะยาวคือเรารู้เลยว่าจบไปแล้วเนี่ยเราอยากทำอะไรเราอยากเป็นอะไรเราอยากทำงานเกี่ยวกับด้านการแสดงเราอยากถ่ายภาพเราอยากซ่อมรถเราอยาก เป็นนักธุรกิจเราอยากสบายหรือเราอยากทำงานแบบ work from home ตลอดเวลาอยู่บ้านทั้งวันเนี่ยครับพอเราเอาเป้าหมายระยะยาวมาเนี่ยเราจะมีความสุขกับมันเสร็จแล้วเราจะสามารถที่จะรู้ทิศทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตของเราได้นะครับเช่นเราบอกว่า เรายังเรียนไม่จบแต่ อีก 5 ปี 6 ปีเราคาดหวังว่าเราจะทำงานที่บ้านเราอยากเขียนโปรแกรมอยู่ที่บ้านนะครับเราก็ดูเลยว่าเราควรจะต้องเรียนไปในทิศทางไหนเพื่อจบมาเราจะได้ทำงานตรงนั้นแล้วรายได้ในแต่ละเดือนที่เราจะอยู่ได้เนี่ยประมาณเท่าไหร่เช่นเราบอกว่าเราอยู่บ้าน ทาวน์เฮาส์ก็ได้คอนโดธรรมดาก็ได้เราไม่ได้ไปทำงานที่ออฟฟิศนี่เราก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ติดกับลายรถไฟฟ้าเรามีคอนโดอยู่ชานเมืองหน่อยก็ได้อาจจะผ่อนเดือนละหมื่นรถเราอาจจะไม่จำเป็นต้องหรูหราซื้อมาจะผ่อนเดือนละหมื่นก็ 20,000 ต้นทุนเรากินอีกเดือนละ 20,000 เราจะรู้เลยว่าอ๋อเดือนนึงเราต้องมี 40,000 แล้วบวกเงินเก็บอีกนะครับอันนี้คือเป้าหมายระยะยาวนะครับที่เราสามารถวางไว้ไกลๆได้ซึ่งมันจะส่งผลมาถึงเป้าหมายระยะกลางแล้วก็ระยะสั้นทำให้เรารู้ในชีวิตเราว่าเราจะต้องมีการเก็บเงินออมเท่าไหร่เอาเงินไปลงทุนให้มันเกิดดอกเกิดผลเท่าไหร่นะครับรวมถึงการวางแผนในวัยเกษียณของเราด้วยว่าตอนที่เราทำงานอยู่เนี่ยเรามีเป้าหมายแล้วเนี่ยว่าเกษียณเราอยากไปทำอะไรบางคนอยากจะไปทำเกษตรกรรมเพราะว่ามองว่าไปอยู่ต่างจังหวัดอากาศดีแล้วก็ค่าใช้จ่ายน้อยเอาเงินที่ตัวเองได้เกษียณมาไปต่อยอดได้เช่นปลูกผักถ้าเกิดเหลือเอาไว้กินเองถ้าเหลือก็เอาไปขายนะครับไปเลี้ยงปลาต่างๆครับพอเราได้เป้าหมายในชีวิตทุกระยะเราจะแมปกับเป้าหมายการลงทุนได้นะครับซึ่งการลงทุนก็เหมือนกันอย่าง เช่นคุณไปลงในสินทรัพย์ที่เป็นหุ้นนะครับคุณก็จะรู้เลยว่า ถ้าคุณต้องการเงินอย่างรวดเร็วคุณจะต้องเป็นนักลงทุนแบบเก็งกำไรถ้าคุณต้องการลงทุนแบบระยะกลางต้องการปันผลสม่ำเสมอคุณจะไปเลือกธุรกิจออกว่าคุณจะไปเลือกธุรกิจที่มีการเติบโต ไม่ต้องเยอะแต่ว่ามีเงินปันผลออกมาแต่ถ้าเกิดคุณเป็นนักลงทุนระยะยาวคุณก็อาจจะมองธุรกิจที่มีโอกาสเติบโตได้สูงเพื่อได้ส่วนต่างของ Market Cap สูงๆแล้วซึ่งพอเขาเติบโตไปถึงจุดหนึ่งเขาก็จะให้ปันผลที่สูงขึ้นแล้วแต่ธุรกิจของเขานะครับเห็นไหมครับเพราะนั้นก่อนที่คุณจะดำเนินชีวิตหรือก่อนที่คุณจะเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นในกองทุนหรือการลงทุนต่างๆในชีวิตคุณสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเป้าหมายซึ่งผมเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยถามเรื่องเป้าหมายใครไป10คนเนี่ยตอบตัวเองได้ตอบผมมาได้น้อยมากเลยบางคนก็พูดสั้นๆอยากรวยอยากสบายอยากรวยอยากสบายนะครับก็โดยที่ยังไม่รู้เลยว่าสโคปมาชัดเนี่ยเป็นยังไงนะครับว่าเพราะฉะนั้นฝากวันนี้นะครับขอให้เพื่อนๆเนี่ยมีเป้าหมายให้กับตัวเองมันจะทำให้เราเนี่ยมีจุดประสงค์แล้วก็การที่เราตื่นไปทำงานทุกวันเนี่ยเราจะรู้สึกว่าเราไม่เหนื่อยเพราะเรารู้สึกว่า เรามีจุดหมายปลายทางที่ชัดเจนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นผมนิษณากิจทองคำขอฝากเรื่องเป้าหมายที่สำคัญที่สุดในชีวิตไว้ให้เรานะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ